ท่านนายกเศรษฐา
ค่ะ
พบคนไทยในนครนิวยอร์ก ยอมรับแม้จะมีคนไม่ชอบแต่รัฐบาลมาโดยถูกต้องจากประชาชน และจะทำงานเพื่อประชาชนอย่างสุดความสามารถ พร้อมจะเดินหน้าพิสูจน์ผลงาน ท่านผู้ชม นี่สดสดร้อนๆ
ที่โรงแรมเซนต์รีจิสนิวยอร์กค่ะ
อืม
คุณเศรษฐาไปพร้อมกับภริยานะคะ
แสดงความเห็นกันได้เลยครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณเศรษฐาภริยา แล้วก็มีคุณปราณปรีนะคะ รองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศ
ท่านบอกเป็นเกียรติมากที่ได้มาพบคนไทยในต่างแดนกลุ่มแรกเลยทำให้อบอุ่น เพิ่งรับตำแหน่งมาสองสัปดาห์
จริงๆแล้วเป็นที่ทราบกันดีว่ามีขั้นตอนของรัฐบาลนี้มีปัญหาอุปสรรคระหว่างทางอะเยอะ การที่ สิบเอ็ด พรรคมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเห็นด้วยหรือเห็นชอบ
แต่ขอยืนยันว่า
พวกเรามาถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ทั้งสิบเอ็ดพรรคมาตามระบอบประชาธิปไตย
ย้ำว่าพวกเรามาถูกต้อง
ซึ่ง
คนในรัฐบาลนี้เคยพูดหลายเวทีว่าพวกเรามาเนี่ยมาในต้นทุนที่สูง แต่ตนขอบอกว่าพวกเราเทหมดหน้าตัก
เพราะต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างกว่าจะมานั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หลายอย่างที่เคยพูดไปก็ไม่สามารถทำได้เพราะคณิตศาสตร์พื้นฐาน
อ่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือเหตุผลเลย
อืม
หลายอย่างที่พูดไปไม่สามารถทำได้เพราะคณิตศาสตร์พื้นฐานเพราะว่าผมตีความให้ เพื่อไทยไม่ได้แลนด์สไลด์เนี่ย
ผลการเลือกตั้งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้
บางอย่างพรรคที่เขามาร่วมรัฐบาลอาจจะไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ก็ต้องคุยกันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ยืนยันว่ารัฐบาลนี้มาจากประชาชน และจะทำงานเพื่อประชาชนอย่างสุดความสามารถ
อืม
คุณเศรษฐาบอกว่าวันนี้ยืนอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์
อืม
แต่เราก็พยายามเต็มที่ที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญอยู่ ปัญหาแรกๆเลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ท่านบอกประการแรก จี ดี พี ประเทศไทย ต่ำกว่าเพื่อนบ้านมากไม่ว่าจะเป็นไม่แต่เวียดนามนะ
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เราก็ต่ำกว่าเขา และไม่ได้ต่ำกว่าแค่จุดสองจุด ต่ำกว่าเท่าหนึ่งเลยก็ว่าได้
เป็นเท่าตัวเลย
เป็นเรื่องที่น่าตกใจค่ะ
หนึ่งส่งออกตก ปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง รวมถึงมากกว่าปัญหาความแตกแยกของสังคมซะอีก ท่านผู้ชม นายกอธิบายหลายเรื่องทีเดียว ท่านผู้ชมฮะ บอกวันนี้มาขายนโยบายรัฐบาลที่จะเป็นต้องพูด ดิจิตอลวอลเล็ตนโยบายหลักกระตุ้นครั้งใหญ่เศรษฐกิจ ที่ผ่านมามีปัญหามีแต่ใช้ประชานิยมเอาเงินใส่กระเป๋าแต่เป็นจำนวนน้อยไม่มีหลักเกณฑ์ที่ควรจะเป็นแต่คุยสักนิดหนึ่ง
ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมีจำกัดระยะทางตามบัตรประชาชน มีระยะเวลา หก เดือนเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
นี่
ขณะที่การใช้ซื้อสินค้าก็เป็นเรื่องสำคัญ จะไปซื้อสินค้าอบายมุขไปซื้อของออนไลน์เนี่ยไม่ได้ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบมีขั้นมีตอน โดยจะดำเนินการนโยบายนี้อย่างเร่งด่วน
ไอ้อยู่ที่นั่นใช้ไม่ได้นะ
อ่ะใช่
ยกเว้นว่าจะกลับมาเยี่ยมบ้าน
ค่ะ
แล้วก็จะมาใช้สิทธิ์สี่กิโลเมตร
ใช่ ในหกเดือนนั้นพอดี
ใช่ไหมน้องไบร์ท นอกเหนือจากนั้นก็ประกาศว่านี่ทำขนาดที่ครม.นัดแรกลดค่าไฟลดค่าน้ำมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วจะเร่งดำเนินการต่อเนื่องนี่พูดยาวเลยน้องไบร์ท จี ดี พี ท่านก็ไล่เรียงเช่นเดียวกันอ่ะไปฟังดูพร้อมกับรับฟังความคิดความเห็นกันเนี่ยนี่เป็นการพบคนไทยไทยที่นิวยอร์กท่านผู้ชมครับ นี่ ให้ฟังบางช่วงบางตอน ท่านนายกภริยาและคณะใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่สดสดร้อนๆเลยท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง อย่างที่บอกนี่ ผมฟังจากท่านที่ให้สัมภาษณ์รวมถึงพูดจาเนี่ยเราได้ เค พี ไอ แล้วซึ่งดี
อืม
การเมืองเป็นเรื่องที่จะต้องตรวจสอบกันได้อย่างที่บอก ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป จีดี
ค่ะ
พี จี ดี พี แปลว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ จะต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์
ท่านบอก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า
นะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ละค่ะ
ซึ่งท่านผู้ชม ถ้าอยู่ที่สองกว่าๆขึ้นเป็นห้าหมายถึงอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจ ผมยืนยันว่าในฐานะทำข่าวมา มันจะรู้สึกได้
อืม
รู้สึกได้ว่าเศรษฐกิจมันดี
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นปีหน้าก็น่าจะเห็นถึงรู้สึกได้ผิวสัมผัสอะ นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
และท่านบอกปีที่สาม
ภายในปีที่ สาม ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของท่านจะได้เห็น จี ดี พี หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นั่น
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ